สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวตาลบ้านนาเนาะจ้ามื้อนี้สาวตาลบ้านนาก็จะพามาตัดแต่งกิ่งมันจ้ะมันได้3 เดือนกว่าแล้วจ้ะ จะได้4 เดือนแล้วเนาะ ก็จะมาหักออกให้มันโปร่งแสงเนาะค่ะ
เจ้าคือบ่เอาขายทางนี้ ขายทางนี้
ลำก็เอาไปสองค่ะ หักไว้นำร่องเพิ่นนี่ละค่ะ เพื่อให้มันมีแสงเนาะค่ะ เพื่อเขาจะ เลยสร้างหัวสร้างแสงเนาะค่ะ แสงเขาบ่ถึง มันก็จะขึ้นลำเนาะค่ะ ก็จะมาหักออกให้มัน แสงเขาได้ทั่วถึง มีสามลำก็ให้เหลือสองเนาะค่ะ ไหนมันอื้อกันแน่ก็ให้ออกเหลือหนึ่งลำก็ได้ค่ะ บ่ได้ขายลำเนาะจ้ะขายหัวก็เลย เอาเพิ่นออกเพิ่นออก เพิ่นมางามเกินไปจ้ะ ย้านบ่ได้หัวมัน นะคะ ออก เนาะค่ะจากที่มันก็จะ มีแสงส่องสอดเนาะ เบิ่งกับแต่งมากับบ่แต่ง เดี๋ยวบ่มีอากาศเข้าเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็หักออกให้เหลือสอง มันโป่ง บ่ถึงหงาเพิ่น สาวบ้านนาบ่ได้ใส่มีดเนาะค่ะ ใส่เกี่ยวค่ะ เอาเกี่ยวเกี่ยวขอออกเนาะ แล้วก็หักหัก นี่ค่ะ สาวบ้านนาจะเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ตามบ้านนาจะเฮ็ดไว้ จั่งซี้แล้วก็หักค่ะ ต้นนี้มีสี่ลำค่ะ ต้นนี้มีสี่ สาวตาลก็จะเอาออกสองค่ะ โอ้ ต้นนี้ให้มีหลายแฮงค่ะ ต้นนี้มีห้าค่ะ ต้นนี้สาม โล่งเลยค่ะ นี่ต้นนี้มีห้า มันหลายเกินไปแล้วค่ะ เอาออกเลยให้เหลือสอง สามส่วนหลายปีนี้ มันเกิดเสมอเนาะจ้ะแต่ว่าลำมันก็สมบูรณ์ มันก็ออกมาอันหลาย นี่ค่ะ หาเพิ่นเนาะ จะเอาปุ๋ยระเบิดหัวมาระเบิดหัวอีกทีหนึ่งจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยมาก่อน สิระเบิดหัว สี่ เหลือสอง สี่ก็เหลือสอง สามก็เหลือสอง หักออกให้เหลือสองก็พอดีเลยจ้ะ เป็นจั่งใดจ๊ะ โล่งเลย ค่ะ นี่ก็อันนี้แล้วเนาะจ้ะ หักออกแล้วค่ะ นะคะ ก็จะโล่งเนาะค่ะ ค่ำแล้วจ้ะ สาวตาลก็จะพากลับแล้วเนาะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ นี่ แถวนี้บ่ทันได้หักเนาะค่ะ ก็นี่แถวนี้หักแล้ว มันก็จะมีแสงเข้ามาได้เนาะค่ะ นี่ทึบคือเก่า ตัวนี้ก็มีแสงเข้ามา ก็มื้อใหม่ก็จะมาหักต่อค่ะ หักต่อก่อนจ้า นี่ค่ะ หักแล้วเนาะค่ะ นี่ก็ค่ำแล้วจ้า หักมาได้หลายแถวแน่แล้วค่ะ มันก็ค่ำแล้วก็จะออกเมือแล้วจ้า ยุงหลาย ค่ะ สนใจคลิปนี้ของสาวตาลบ้านนาเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ เพื่อสาวตาลจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามได้ชมกันเนาะค่ะ ว่าชีวิตของสาวไร่ สาวสวน สาวนาเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ชีวิตเกษตรกร ชีวิตสาวบ้านๆ พื้นบ้านบ้านเฮาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ อยากเห็นว่าสาวตาลจะเฮ็ดหยังแหน่ในที่มาอยู่บ้านนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ